มา มุมนี้มุมนี้ มุมนี้มีอะไรน่าทิ่มหรือเปล่า
นู่นกำลังดูแล้วนะ
นี่แหละครับผมก็ถือจับสายกระไดคนหนึ่งนี่แหละดูกันเลย
เนี่ยเจ้ามือเนี่ย
กำลังสู้กันอยู่พี่น้องกำลังสู้กันอยู่ เปิด
จะไปเข่าตรงไหนมีแต่ปากเขาก็นั่น
เอ๊บเอ๊บนั่นเลยนั่นเลยพี่น้อง โอ้ ห่างโอ้เอาเอา เอาเอาเอาโอ้ยป่าไม่ใช่คน ปอดปอดปอดลูกชายและลูกสาวปอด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 พี่น้องเอ้ยดูกันเอ้ยห่างใส่ห่างเจอยังห่างเจอแล้วมาที่เรียบร้อย เป็นตัวที่สามนะครับบ่อนี้ครับผมตัวนี้สึกจะใหญ่กว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวนะครับเขากำลังบังนะครับพี่น้องบังอยู่
ลูกอีเจมลูกอีเจม
ตัวที่สามตัวที่สาม
ใส่กัดไอ้เจ๊กัดอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีการเถียงหรือเปล่าว้าย30บวกพี่น้องเอ้ย ปาดเบิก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 เออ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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้ยคักอีหลีว่ะ เดี๋ยวเขาจอดมุมนี้ไว้หน่อยพี่น้องเอ้ย ถ่ายมาตั้งนานนะคักคัก ปื๊ดนั่นเลยครับพี่น้อง
ที่ไหนมันจะห่วงมาเต้นเนาะ
ลากขึ้นไปนั่นแหละ โอ้30บวกแน่นอนครับพี่น้อง เขาบอกว่าจะรับซื้อนะครับแต่จะไม่มีการร้อยเหงือก เสียนท่านนี้ จะร้อยหรือเปล่าเงียกครับพี่น้องเงียก ไหวไหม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  ลากขึ้นไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ไหนเดินทางแล้วกล้องจะเดินทางต่อพี่น้อง เราจะไปทิ่มมุมนั้นแป๊บครับพี่น้อง ก็จะผ่านนิดนึงฮะโฟกัสยังอยู่ครับโฟกัสอยู่ แป๊บน้องเลนเดอร์ทำเวลาครับพี่น้อง จะมีเห็นกระบะเล็กน้อย เปิดเปิด อยู่ที่เองอยู่ที่เอง
<laughs> บอก30 โลอยู่ไม่ดู
โอ้
ใหญ่เนาะ
30ประมาณนี้30บวกครับผม เห็นตัวแท้ตัวจริงแล้ว บักยา ลองดูกันอีกครับพี่น้องตามกันอีกครับผม ผมมาอยู่อีกหนึ่งมุมนะครับ ไปที่ไหนมีแต่พระอาทิตย์ตามพี่น้องเลย มุมนี้มุมนี้เลยมุมนี้ก่อน ไปกันอีกไปกันอีก เริ่มมุมนี้ใหม่ครับพี่น้องเราก็จะสแกน หาโตอีกหาโตอีกพี่น้องหาโต ยังนะครับยังครับ แผนนี้ยังไม่เลิกไปแล้วนะครับการปลดปรางท่านครับผม โคโยตี้โคโยตี้นู่นมุมโคโยตี้ครับพี่น้อง ปึ๊บสูมกลับครับผม โตท้ายล่าสุดครับผมน่าจะย้าย ในนาทีนี้ครับพี่น้องตอนนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ49 นาทีครับผม เราก็จะไปกันอีกไม่ดี มีอีกไหมใหญ่มีอีกไหมขึ้นละ3นะครับขึ้นละ3ปึ๊บปึ๊บ เป็นไงฮะชานี้ว่าไงฮะขาวๆเนี่ย สูบบุหรี่นะครับสูบบุหรี่ มีไหมมีไหมเหมือนจะ ทำท่าเหมือนจะขโมยปลากันเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อบัตรมาหรือเปล่านะอยู่บนแพนะเอ๊บเรียบร้อย ไม่มีโตครับพี่น้องไม่มีโต สแกนฮะสแกนอีกครับสแกนอีก เซนสะดวกประคองหัวไหมฮะประคองหัวได้ไหมประคองหัวหน่อยได้ไหมฮะ ประคองหัวโชว์หน่อยถ้ายกไปยกโชว์เลย ไม่ไหวขอแค่ประคองขนาดนั้นก็ได้ครับขอบคุณมากครับเซนอยู่บ้านอะไรครับ
ปิงได้ไหม
อยู่บ้านอะไรครับ
ชัยภูมิครับ ห้วยจิ๋วครับ
ห้วยยายจิ๋วชัยภูมิครับยินดีกับท่านด้วยครับผม ห้วยยายจิ๋วนะครับ เรามาดูกันนะครับห้วยยายจิ๋วนะฮะท่านจะ รับรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าครับพี่น้องผมก็จะเดินคลิปไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะประกาศผลรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เราก็จะตามมันอีกนะครับตามมันอีก จะมีใหญ่ใหญ่ใหญ่มากกว่านี้หรือเปล่า ต้องตามอีกสักหน่อยครับพี่น้อง ห้วยยายจิ๋วห้วยยายจิ๋วได้ครอบครองปลาใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วครับ30บวกบวกเท่าไหร่ เรามาดูกันนะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้หรือเปล่าว่าจะ30บวกจริง ท่านผู้ชมนะฮะดูไว้นะฮะดูไว้แล้วก็คิดในใจนะครับว่าจะ20บวกหรือ30หรือ40บวกนะครับเราก็จะเฉลยกันที่ตราช่างครับพี่น้อง วันนี้เป็นเวลานะครับ 8:45 นาทีครับผม ไปกันอีกไปเดี๋ยวเปิด
โลทดสอบนะครับ
ฮัลโหลทดสอบนู่นเลยครับ
ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเซียนแหนะครับผม
มุมนู้นท่านฮัลโหลทดสอบ
สำหรับคนที่หว่านปลาในหนองนะครับผมก็ ตามที่เห็นนะครับตามที่มองแล้วนะครับผมโอเคนะครับให้พี่น้องเซียนแหนะครับ ขึ้น
อะไรครับอะไรครับ คุยให้จบครับผู้จัด
ใครมีปลานะครับมีปลาใหญ่นะครับไปขึ้นมาชั่งเลยครับตอนนี้
งั้นคือหน่อยมาขึ้นไปเลยห้วยยายจิ๋วพร้อมรบเลยพี่น้องท่านคิดว่าท่านได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอน
นี่นะครับขึ้นมาแล้วโอ้โห ไม่ขาดนะครับ20 กิโลนะครับ
ขึ้นมา3โตครับพี่น้องเอ้ยตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลย เอาไปชั่งเลยครับทีมห้วยยายจิ๋ว ประคองสองหรือบินเดียว รูปหล่อเลยนะถ้าแบกคนเดียวเนี่ยนะถ้าเราจะตามท่านเลยนะ
สำหรับพี่น้องเซียนแหนะครับท่านไหนนะครับผม พอดีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ
ใส่ถุงครับพี่น้องเอ๋ยไม่ใช่ข้าวนะช่วงนี้เนี่ย
พี่น้องเซียนแหนะครับท่านไหนที่ไม่ได้ปลานะครับผมก็นำเสื้อมาแลกนะครับผมพอดีผู้จัดการนะครับก็จะคืนเงินให้นะครับ
ปั๊บเรียบร้อยครับผม ปลาใส่ถุงปลามันใหญ่กว่าถุงหรือเปล่า
แพงละ200 บาทนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยเอาเสื้อมาเลยนะครับผม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ให้
นำปลามาชั่งด้วยนะครับถ้าใครได้นะครับ
เซียนห้วยยายจิ๋วนะครับกำลังนะครับบรรจุ ท่านกำลังแบกครับผม30บวกไหม 20 บวกไหม 40 บวกไหมนะครับ
นะครับนำเสื้อนะครับที่ท่านใส่หวานแหนะครับมานะครับ
พี่น้องคิดในใจไว้เลยนะครับเรามาเล่นนอกกันนะครับพี่น้อง ว่าราคาเท่าไหร่ ขออภัยครับน้ำหนักเท่าไหร่ ตามครับน่าจะเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้องตาม
ตอนนี้มาแล้วนะครับประมาณ20 บวกครับผม20 กิโลบวกนะครับ
ในบ่อรู้สึก จะไม่ค่อยมีปลาลุ้นกันพี่น้อง เรามาลุ้นข้างบ่อดีกว่าครับผม
มาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวกับทีมห้วยยายจิ๋วครับผมเผื่อท่านจะได้ห่างให้ห่างไหม
แล้วจะระลึกกระโห้นะครับกระโห้ถ้าใครมีนะครับผม จะเริ่มมีแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
มีทุกรางวัลครับ
น้องเลนเดอร์อาราคาเรียบร้อยครับผมกับบึกตัวใหญ่
เอาขึ้นมาเลย
อย่าให้มันหลุดมือลงบ่อยเด้อ <laughs> ตามครับผมตาม เราอารักขา เสียนหัวยายจิ๋ว กลัวจะมีใครมาปล้นกลางทาง ห้ามมาปล้นกันนะ <laughs> ท่านกำลังจะไปเอารางวัลที่หนึ่งแล้ว อยู่ในช่วงอารักขาอยู่ เมียก็จับใส่กระไดไปด้วยกลัวมันจะหลุด เราจะเดินทางมาถึงกองอำนวยการแล้วครับพี่น้อง อีกประมาณ15 เมตร นับถอยหลังไปเลย มาแล้วครับ มาชั่งกิโลมาชั่งกิโล
โอ้โห
โอ้
นะครับจะช่างอยู่ตรงนี้ครับผมวัดกันไปเลย
ว่าไงได้อะไรได้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ็มโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์โชว์โอ้ขอบคุณมากครับเอ็ม
นี่ครับผมตาช่างอยู่ในศาลาครับเข้าไปเลย
เอามาตาช่างอยู่ในศาลา ตาช่างอยู่ในศาลา
มัดหางมัดหาง
เอา
ช่างจระเข้ก่อน
จาระเม็ดจาระเม็ดครับ
ขออนุญาตช่างจระเข้ก่อน
จดจะได้จดเอาปากกามาจดนะ
ต้องหาอะไรมาห่อยไหม
ไม่พูดถึงว่ามีน้ำมันขออะไรก็ได้ครับ
พอเลยพอเลย ของเงียบมันนะของเงียบมัน เงียบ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  เงียบ
เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้จระเม็ดนะครับใหญ่สุด 4.58 นะครับผม
4.5
เดี๋ยว
กิโล
ขอดูหน่อยครับดูหน่อยขออนุญาตครับ ตามนี้นะครับ 45.8 ครับผม
แต่ตอนนี้ปลาบึกนะครับปลาบึกมาแล้ว นะครับผม
น่องเลยเด้ออาราคามาเรียบร้อยครับผม
ชื่อ
ไม่มีใครมาปล้นท่านเอ้า เสียนตั้ม101ครับผมนินโอ้กะโหกะโห กดยังกดยังกดยังกดก่อนช่างยัง เดี๋ยวกดก่อนช่างก่อน
ตายพอดีละ
ไม่กดไม่
ไม่ใช่มันตายหรอก
ศูนย์ยังศูนย์ยัง โอ้
ทำไม
ลองดูฮะกระโหตัวนี้ครับพี่น้อง นาทีที่4:57 นาที
โอ้ 4.3 กิโลนะครับ 4.38 นะครับกระโหนะครับตอนนี้มาเป็นลำดับหนึ่ง
สี่
ตั้ม101นะครับตั้ม101
ตั้ม101ครับตั้ม101
เดี๋ยวมาเพียขึ้นมาแล้วเนี่ยจะได้ปลาเลย
น้ำหนักตามนี้ครับผมเหลือแต่
ตัวนี้สงสัยจะชั่งเราจะชั่งไม่ได้ครับ
บึกบึกบึก
เดี๋ยวไปนั่นละป๋ามากินเราอ่ะ
ยินดีครับตั้ม101ครับพี่น้อง
แล้วนี่ช่างไงอ่ะ
ไม่รู้ครับใหญ่
เรากิโลมาอันนี้มัน 40แล้วมั้งเนี่ย
ชั่งไม่ได้หรอกเกินแล้ว
อันนี้มัน 40 50
ลองดู ลองดู
เดี๋ยวคนรับซื้อปลาก่อน
ใช่มันต้องเอากิโลอีกอันหนึ่ง60มาต้องกิโล60มา
อันนี้มันเกิน60
ครูเก็บครูเก็บ
เกินเร็วเนี้ย
อันนี้กิโลเท่าไหร่ฮะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้100ครับ
เอา100ก็ชั่งได้ดิ
ชั่งได้แต่ว่าเราจะยกยังไงล่ะครับ
ยกไหนอ่ะ
เอานั่นเอาไอ้ถุงมะเจียว ไอ้แดมมาถุงมะเจียวดีกว่า เอาตะกร้านะ
ครูเก็บกำลังบันทึกนะครับรางวัลที่ช่างก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง
โอ้ครับ
กระโหเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
4.38 ครับ
4.38 ครับ แล้วเมื่อกี้จระเม็ดของเซนเอ็ม จระเม็ดเซนเอ็มนะฮะ
จาระเม็ดครับ 4.5 ครับ
4.5 ครับผมขอบคุณท่านมากครับ
ต้องอยู่กลางสองอันไปสองอัน
ข้อหางไปก่อน
เอาเอาลองดู
ข้อหางไปก่อน
ลองดูครับจะไหวไม่ไหวครับ
ใครไม่เราลอยไหม
กดยังกดยัง
ลอยได้ไหม
ขาดไหมขาดไหม30เท่าไหร่ ยัง อะไรเดี๋ยว เอาปล่อยดิ
ลอยไหม เอานี้
เอาปล่อย
39.1 ครับผมโอ้โห
39 กว่า เสียรบกวนประทับร่างหน่อยประทับร่างหน่อยประทับร่าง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 นั่งนั่งนั่งประทับร่างนี่ยกนั่งประทับร่างอ้าวทีมหัวยายจิ๋วครับผม39 โลบึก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 ยินดีกับท่านด้วยครับผมขอบคุณครับ
หลงน้ำได้ลอยเนี่ยนะ
ครูเกียบครับแล้วก่อนหน้านี้มีบึกมาชั่งไหมครับ
ยังครับมีกำลังขึ้นมา
มันจะมีขึ้นอีก2ตัวนะ รอนะครับรอครับพี่น้อง <laughs> รอก็เปลี่ยนบรรยากาศครับผม ผมจะพาดูโคโยตีครับโคโยตี เรามาดูมุมโคโยตี้ใช่ไหม โคโยตี้ครับโคโยตี้ครับโคโยตี้ครับ มุมโคโยตี้ครับผม ประวัติศาสตร์ต้องจารึกบ่อนี้ครับพี่น้องมีโคโยตี้มาเต้นด้วย บรรยากาศจะมีการซื้อขายปลาบึกแน่นอนเลย ตัวนี้
ได้ครับมีทุกรางวัลครับ ช่างเลยครับกองเงินช่างเลย เอาไปขายไหมครับ โล50
เขาจะเรียกไปเอาไหม
เดี๋ยวขอเวลาเจ้าของเขาคิดดูก่อนนะครับ
ช่างครับปลาดุกช่างเลยปลาดุกช่างเลย
ปลาดุกครับเราเข้าสู่บรรยากาศการ ชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อจะรับรางวัลครับพี่น้อง
ตอนนี้ตัวดุกปลาดุกตัวแรกแล้ว เท่าไหร่ครับ
2.9
2.9
2.9 ครับปลาดุกมาแล้วนะครับปลาดุก 2.9
เก้าอุ้มไปเลยเนาะอุ้มดีๆอุ้มดีๆ
มีเขียนทั้งหมดนะครับ4รางวัลแล้วครับพี่น้อง ปลาดุก 2.9 นะครับ
เลขซับมงคล
ในนาทีที่1ชั่วโมงกับ1นาทีครับพี่น้องปลาบึกนี่
มันจับดี
เสียนห้วยยายจิ๋วตกลงขายเหรอฮะ ขาย กิโลละ50 บาทใช่ไหม
ใครอุ้มเบนมาช่วยหน่อย
มาขายอุ้มเป็นช่วยหน่อย
ไปเลยครับ
39 โล
มีเจ้าของเลยขึ้นมา39 กิโล
เออ
น้องไม่ไหวแล้ว
ช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาชวนแล้ว
มาขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ
มาครับอีกตัวครับผม
นี่นะครับ39 กิโลครับ39 กิโล
โจดังคุณครับ
39เนาะ
มาทางโอ้โห
เรามาดูตัวที่2นะครับตัวที่2น้ำหนักเท่าไหร่กัน
โอ้โหไปแป๊บนึงเดี๋ยวช่างมาดูก่อน
เรามาคิดในใจนะครับปลาบึกตัวนี้น่าจะ20เท่าไหร่ดีครับพี่น้อง
42 ครับ เมื่อกี้39
โอเคครับผมดูดิผมคิดว่าจะ42หรือเปล่าครับผม
นู่นเลยครับไปเคียงนู่นเลย
ทีมงานอะไรครับท่านครับ ทีมงานบ้านไหนครับที่ ด่านขุนทดนะครับผม
โจด่านขุนทดครับ
ด่านขุนทดได้เดี๋ยวผมจะให้เขาประทับร่างครับพี่น้อง น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเฉลยเลยครูกิ๊บอ่านเลยครับ
ฝากโทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับได้ครับ ภาพตั้งนะภาพตั้งนะ ครูกิ๊บภาพตั้งภาพ ตาช่างแล้ว
ใหญ่กว่าตาช่างพังเลยนี่
ตาช่างพังเลยครับพี่น้อง
มิดเลย
นะครับ
เราจะช่างอยู่บ้านมาเด้อ
ครูกิ๊บบอก40กว่าเลยชะงักไปเลยเดี๋ย
พังเลยพังเลย พังเลยใหญ่กว่าเขาอีกใหญ่กว่าพี่อ่ะ เอาถ่ายเขาก่อน
ไม่เปิดผมหน่อย ตรงไหนตรงไหนเปิดตรงไหนผม เปิดตรงไหนเปิดตรงไหนเปิดจะถ่ายให้ ทีมงานด่านขุนทดครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวรอสักแป๊บครับผมแล้วมันจะชั่งได้ไหมเนี่ย
พังแล้วครับ
ฟังเลี้ยวครับพี่น้อง
แล้วครับ
ไหนตาชั่งที่แบบเป็นงั้นไม่มีฮะไม่มีเสริมเหรอสำรองมีไหมตาชั่ง
เดี๋ยว มาครับ
อ๋อกำลังครับกำลังครับตาชั่งกำลังเดินทางครับผม มาเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
เอารู้หรอก
อ๋อครับผม
พอดีแกไปจับตรงนี้มัน
เดี๋ยวเราเข้าโอ้ หล่นนะครับเดี๋ยวนี้เราจะรอตาชั่งนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ครับผมมา
40 บวกอ่ะตัวนี้ไม่อ้วนไง ไม่อ้วน
เดี๋ยวนะครับขอรอนะฮะอันนี้เป็นหมันนะครับนี่ปลาอะไรครับท่าน
ปลาใน
ปลาในนะไม่ใช่ปลานอกครับผมอยู่ทีมงานบ้านอะไรครับท่าน
ครับ โอ้ไอ้กระปิงครับ
คำปิงนะครับ
ครับ
รบกวนแบบโชว์แบบไม่ต้องห่มผ้าได้ไหมฮะนั่นแหละครับ
ทดสอบ
โอ้โหโอเคครับยินดีกับท่านด้วยครับผมบ้านอะไรครับผม
คำปิงครับ
คำปิงครับ เรามาเฉลยกันน้ำหนักอีกครั้งครับตอนนี้ตาช่างนะฮะเกิดอุบิเหตุครับพี่น้อง เราจะพาดูบรรยากาศไหนอีกครับตอนนี้เรารอตาช่างครับพี่น้อง ครับ โคโยตี้ใช่ไหม โคโยตี้โคโยตี้ มาใครจะมาถ่ายร่วมกับโคโยตี้มาเร็ว เส้นแห่ท่านใดจะร่วมสนุกสนานกับโคโยตี้ครับพี่น้อง ชะง้าขึ้นไหม โคโยตี้ <laughs> ผมเดินคลิปไปเรื่อยนะครับพี่น้องถือโอกาสนะฮะ บรรยากาศทางนี้นะครับก็จะมีเส้นแห่นะครับทยอยขึ้นมานะครับ ทยอยขึ้นมานะครับส่วนด้านนี้นะโคโยตี้นะครับมาโคโยตี้นี่ เดี๋ยวแอบถ่ายด้านหลังกันหน่อยครับพี่น้องเมื่อเสียงดนตรีจบลงครับพี่น้องครับ